สวัสดีนะครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนนะครับที่ได้เข้ามาชมรีวิวของ ร้าน ผมนะครับวันนี้นะครับใครที่เข้ามาชมแล้วฝากกดไลค์แล้วก็กดติดตามช่อง YouTube ของค่ายบังอีด้วยนะครับผม วันนี้เรามาชมนะครับเป็นงานรีวิวของบ่วงดักไก่ป่านะครับทุกคน นะเป็นบ่วงดักไก่ป่านะงานสีดำทั้งชุดนะครับทุกคนงานสีดำทั้งชุดนะครับ เดี๋ยวเรามาดูนะครับผมรายละเอียดของบ่วงเซตนี้กันนะครับผมเดี๋ยวผมจะ บอกรายละเอียดสำหรับบ่วงเซตนี้กันนะครับผม โอเคสำหรับงานตัวหลักนะครับเป็นงานหลักสเตนเลสนะครับเป็นงานหลักสเตนเลสนะครับผม นะ แล้วก็งานผลักเป็นงานผลักแบบเกลียวนะครับเป็นงานผลักแบบเกลียว นะครับทุกคน นะงานผลักแบบเกลียวนะครับ เห็นไหม นะครับผม สำหรับตัวห่วงทุกคนนะครับเป็นงานตัวห่วงทองเหลืองนะครับไม่ขึ้นสนิมนะครับสำหรับห่วงชุดนี้นะครับเป็นงาน ทองเหลืองนะเป็นงานตัว S นะครับ นะเป็นห่วงตัว S นะครับผม แล้วก็สำหรับตัว N ที่ใช้นะสาย N นะครับเป็น N เบอร์70นะครับเป็น N เบอร์70นะครับผมนะ แล้วก็งานต่อ N นะเป็นงานต่อด้วยสาย PE นะครับต่อด้วยสาย PE นะครับจะมี ตัวล็อกนะจะมีระบบล็อกด้วยนะครับล็อกขานะครับเวลาโดนไก่อย่างเงี้ยมัน โอกาสติดแล้วไม่หลุดนะ 99% เลยนะครับผมนะครับ มันจะมีล็อกทุกบ่วงนะครับทุกบ่วงจะมีล็อกนะครับสำหรับ บ่วงไก่ของที่ร้านผมนะครับผม แล้วก็สำหรับ ความกว้างของบ่วงเซตนี้นะครับผมความกว้างของวงนะครับ อยู่ที่5นิ้วนะครับเป็นมาตรฐานของไก่แล้วนะครับผมตัวนี้ความยาวของ ครืนอยู่ที่ประมาณ3เมตรได้นะครับผมนะ3เมตรนะชุดนี้31บ่วงนะครับผม นะความกว้างของบ่วงอยู่ที่5นิ้วนะครับผม นะอยู่ที่5นิ้วนะครับทุกคนล้อมไก่ได้เลยนะครับผม แล้วก็สำหรับเซต งานของที่ร้านก็จะมีเก็บเงินปลายทางทุกชุดเลยนะครับผมมีเก็บเงินปลายทาง นะครับสำหรับลูกค้าคนไหนที่สนใจนะบ่วงดักไก่ นะบ่วงดักไก่แบบเดียวนะสีดำทั้งชุดนะครับผมก็สามารถสั่งได้นะมีเก็บเงินปลายทางลูกค้าโทรแจ้งชื่อที่อยู่เบอร์ติดต่อของลูกค้านะจะมีเบอร์ร้านอยู่ใต้คลิปจะมีเบอร์ติดต่อของร้านนะโทรมาได้เลยนะครับร้านเปิดทุกวันนะครับผมนะสำหรับวันนี้ ฝากกดไลค์กดติดตามนะครับผมช่อง YouTube ด้วยนะครับ นะผมลากันตรงนี้เลยนะครับผมสอบถามก็ให้โทรมาแล้วกันนะครับสวัสดีครับ